ก็สวัสดีครับนะ ก็มาพบกับน้านันท์หนอนหวานอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ มาแก้มือครับมานะ <laughs> แก้มือหนอนหวานนะแหมเมื่อไลฟ์ที่แล้วเนี่ยวัดหลุยปึ๊ดหลุยปึ๊ดนะครับนะวันนี้เนี่ยมาใหม่นะวันนี้เนี่ยมาด้วยคันเดิมนะครับก็เป็น คัน Interline ของเรียววีนะครับตัวนี้ก็จะเป็น blank เส้นเดียวเลยนะ blank เส้นเดียวมาจนถึงท่อนโคนนะครับ เอา resist ของฟูจิมาแปะนะครับแล้วก็ต่อด้วยด้ามไม้ครับเบามากเบาเบาครับเบาเบาหวานหวาน ตัวนี้เนี่ยเป็นของเรียวบีนะครับเป็นคัน Interline นะ ก็เป็น blank ขึ้นมาต้นจะเป็นสีขาวมุกนะครับสวยๆไล่ขึ้นมาครับ weight อ่อนนะอันนี้ weight อ่อนนี่เนาะ เหมือนเดิมครับใส่สายผีเล็กมาเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาด้วยหนอนยางสีมุกครับนะเปลี่ยนใหม่นะตัวนี้ เดี๋ยววันนี้จะส่งสายสักชั่วโมงครับค่อยวัดนะครับแต่พอปลากัดปุ๊บเนี่ยจะวิ่งไป นั่งมานั่งทานข้าวก่อนนะครับทานข้าวหมดจานค่อยมาวัดนะครับ ให้มันกลืนลงไปในไส้ติ่งมันก่อนนะ อ่ะนี่นะ ก็วันนี้ก็จะมาหมายแบบนี้เข้ามาหน้านะเดี๋ยวให้ดูนะครับเป็นหมายคลอง เอา มาลองนี่ครับนะ เราหลบอะไรเขาเรียกอะไร หลบแดดหลบแดดนะครับหลบแดดมา เอาตรงที่สบายสบายฉันนี่แหละ นะต่อครับ ขยอมา เอาดิ คุณเขาขยอนอน อะไรเนี่ยโอ้ติด <laughs> แม่ติดใบยูคาลิปตัสไปอีก ไม่เอาเอาปลาสิ ใบไม้เยอะนะครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ คือมันน้ำขุ่นๆนะ ต้องน้ำที่ใสนะ มี ตีเข้าไปชายตรงเงาๆนี่แหละปึ๊บ นั่นแหละมาดิ เฮ้ย เฮ้ย นั่นอยู่ไหม ไม่อยู่นะครับ ไม่ได้มันช่วยไม่กัดไอ้มันกัดไม่โดนสิ เฮ้ย นะนี่แหละ ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยก็เป็นพวก ปลาช่อนตัวเล็กนะครับ หน่อยสิ มีตุ๊บหนึ่งตัวนะครับ เอา โอ้ เอา มีไล่กัด เฮ้ยมีไล่กัดเว้ย <laughs> เอ้ามีไล่มาตัวหนึ่งตัวนี้ อ่ะ ที่แน่ตรงเนี้ยมีสองตัวแหละนะที่เห็นนะ มีต่อไปก็ขึ้นอยู่กับว่า เอามันยังไงครับ เดี๋ยวกัดดิ มันมีกัดโชว์ที่เดิมอีกนะครับ ปลาก็งงของมันเนี่ย นะเดี๋ยวมา คือบางทีเนี่ย ปลามันก็งงครับมันมีหนอนกระจับมามีใบไม้ด้วยนะครับ <laughs> บางทีมันสกีใบไม้มาด้วยนะครับ ไอ้ปลางงใบไม้วิ่งได้ครับ อันนี้ยัดเข้าไปเลย นี่มา ตรงนี้แหละ นั่นเห็นไหม เห็นไหม เออ โอ้ยกล้องล้มเลยเห็นไหม อุ้ยติดเลย วันนี้ตกปลาไปเลี้ยงครับวันนี้นะ เอาติดกิ่งไม้กิ่งน้ำอีก วันนี้แต่งตัวมาตกปลาเนี่ยแนวมากครับ เกี่ยวกิ่งแล้วมาเกี่ยวน้ำอีกโอ้ยมันกิ่งน้ำนะครับ น้ำพุทรา โอ้ยไซโลอ่ะนะ ไซโลไซโลนะ <laughs> ไซโลครับ แบบ ยังกัดยังโดนหนึ่งนะไซนี้นะ โอ้ไปปล่อยสิไปปล่อยที่บ่อเรานะครับ คือปลาพวกนี้เนี่ย มันก็เล็กๆเนาะ ผมว่า มัน โอ้มีขึ้นอีกเดี๋ยวมีอีก